เออ ถ้าจะฟ้องเขากลับน่ะมันมีช่องให้ฟ้องอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าคุณไม่ผิดนะไม่เห็นจำเป็นต้องไปร้องขอความเป็นธรรมเลยไม่เห็นจำเป็นต้องไปร้องคนนู้นคนนี้มาช่วยเลย เอาแค่ว่าคุณไม่ผิดเนี่ยคุณก็ฟ้องเขากลับได้แล้วคุณก็จะได้ เอ่อความยุติธรรมของคุณกลับคืนมาแน่นอนถูกไหม อืมค่าเสียหงเสียหายคุณเรียกเขาได้เลยเต็มที่เลยเอาทุกอย่างให้เต็มที่เลย ไม่เห็นซีเรียสอะไรเลยถูกไหมถ้าไม่ผิดอ่ะถูกไหม อ่ายกเว้นแต่ว่าคุณผิดถ้าคุณผิดคุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคุณต้องรับโทษไป เออมันง่ายๆเองไม่เห็นจะคิดยากอะไรเลย เออ ก็แปลกใจเหมือนกัน เอฟ ซี ว่าเขาทำไมต้องคิดแบบนั้นเออ ทำไมต้อง ต้องเรียกร้องหาคนนู้นคนนี้ให้มาช่วยเหลือ เออโวยวาย อ่าผู้นงผู้นำเนี่ยเออต้องให้ผู้นำดำเนินการ ใช่ไหม อ่าช่วยเหลือดำเนินการเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเพราะอะไรก็เพราะว่า เขายอมรับไม่ได้ไง ไม่ยอมรับว่าตัวเองจะผิดเนี่ยอืม เออ ใช่ก็ให้เขาตรวจสอบไปสิถูกต้องครับ เออถ้าคุณไม่ผิดคุณก็ให้เขาตรวจสอบไป แล้วถ้าเกิดตรวจสอบแล้วคุณไม่ผิดคุณฟ้องเขากลับดูไม่เจอเลยคราวนี้ถูกไหมล่ะคนที่ฟ้องมาเนี่ยโดนกระนาวเลยนะ <laughs> เอาจริงๆ เออไม่เห็นจะยากเลยเลยยิ่งได้เงินด้วยนะฟ้องกลับเยอะๆเลยนะ เออเอาดิ ไม่เห็นจะต้องไปร้องใครทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม ฟ้องค่าเสียหายดูไม่จืดเลยละเออเอาดิ เออ ไม่เห็นจะคิดอะไรเลยถ้าคนเรามันไม่ผิดสักอย่างเลยเห็นไหม ลองดูช่างใหญ่ที่เขาผ่านมาเห็นไหม เออแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ชนะมาทั้งนั้นนะก็ไม่เห็นมีใครดำเนินอะไรเขาได้นอกจากว่าที่เห็นเห็นนะมีแต่อ่าลุงไป อ่าไปทำผิด นะเขาก็เสียเงินไป เออไปโดนปรับเสียค่าปงค่าปรับไปประมาณนั้น แต่ส่วนมากเขาจะไม่ผิด ส่วนน้อยที่ผิด เอาพูดง่ายๆส่วนมากเขาก็ไม่ได้ผิด เออเขาก็เคยไปหลายที่แล้วนะครับไม่ว่าปปงก็ไปมาแล้วเห็นไหม เออเขาไปมาหมดแล้วเขาก็โดนมาหมดแล้ว เออที่เธอเขาก็โดนมาเห็นไหมเขาเขาเกิดไปเอาใครมาเป็นแนวร่วมมั้งไหมเอามาเป็นเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด นอกจากเขาจะระบุเอามาเองว่าคนนี้ผิดนะคนนี้ผิดเอามาร่วมด้วยอย่างเงี้ยอ่า แต่ลุงเขาไม่ไปซัดทอดถึงใคร เออว่าคนนู้นผิดนะไปตรวจดูเขาหน่อยนึงนะไม่มี นอกจากอ่า ทางที่ เขาร้องมาเนี่ยเขาจะชี้นำว่านี่นะไอ้คนนี้โดนด้วยนะคนนู้นโดนด้วยนะอันนั้นเขาเป็นคนดำเนินการเอง ถูกไหมแล้วก็คุณไม่ใช่หรือนะครับคุณไปลงชื่อนะไปลงชื่อไม่ใช่หรือว่า อ่าลุงเป็นคนอ่าบุกรุกนู่นนี่นั่นเห็นไหม มันมีเอกสารอยู่นะ เอฟ ซี มันมีเอกสารบอกอยู่ว่าใครเป็นคนอ่าทำเรื่องร้องไปเนี่ย โอ้ถ้ารู้แล้วเนี่ย เอฟ ซี รู้แล้วเนี่ยโอ้ย เอฟ ซี จะขนลุกเลยนะ เออจะขนลุกว่า เฮ้ย มันก็ต้องมีคนร้องถูกไหม เอ่อการที่ร้องตรวจสอบนู่นนี่ต้องมีคนร้องถ้าไม่มีคนร้องเนี่ยมันไม่ได้ไงถูกไหม มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ย อ่าหน่วยงานหน่วยงานเขาจะมา อ่า มาร้องเองเนี่ยมันไม่ใช่เขาจะไม่ร้องชาวบ้านเขาจะไม่ร้องประชาชน เขาจะให้ประชาชนน่ะร้องขึ้นมาก่อน เออแล้วเขาก็จะไปเป็นผู้ตรวจสอบว่าผิดถูกถูกไหมถ้าผิดเขาก็จะลงโทษก็อย่างนี้แหละ แต่อันเนี้ยเราก็เห็นว่าใครมาเป็นผู้ร้องมา อ่ามันมีรายชื่ออยู่ เอฟ ซี เห็นไหมล่ะมันก็ชัดเจนเนี่ยนะ อ่าแล้วเวลาคุณโดนบ้างเนี่ย อ่าก็อย่าบ่นนะถือว่าเป็นวิบากกรรม แล้วลุงที่เขาเขาโดนเนี่ยเขาไม่ได้ผิดด้วยนะ อ่าถ้าสู้กันดีๆเนี่ยเขาไม่ได้ผิดนะแต่คนที่เขาทำให้ผิดไปเองนั่นแหละ เออจริงๆเขาไม่ได้ผิดนะ ใช่ไหม สู้ให้ดีๆเนี่ยเขาก็ไม่ผิดอยู่แล้วแต่เนี่ย เขาผิดเพราะอะไรอ่ะคนทำมันให้ผิดไงจากจากถูกกลายเป็นผิดไง อันนี้คือผลงานของเขา <laughs> เออได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับ เออจะไปเรือนจำอีกแล้วเหรอโอ้โหตายนะนะครับ เอฟ ซี มันไม่หยุดหย่อนเนาะเออจะไปจะไปเยี่ยมเรือนจำเนี่ยเบื่อหรือไงหรือยังไง จะไปเรือนจำนะครับเออดีนะเรือนจำไม่ได้ไปอยู่ อยู่ไอ้ดาวอังคารน่ะเนาะ เออถ้าไปอยู่ดาวอังคารก็คงจะไปไม่ไหว นะ เออจะไปเยี่ยม ก็ไปนะไปได้อยู่แล้วนะครับอยากจะไป อยากจะไปก็ไปใช่ไหม เออจะได้เห็นกัน เอฟ ซี อืมจะได้เห็นกันว่า อ่าก็หวังว่า ป้ากำลังดำเนินการนะครับจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ให้แกดำเนินการต่อไป แกอาจจะดำเนินการแบบเงียบๆนะครับ ดำเนินการแบบไม่ไม่กระเตอะกระตาก เออก็ดำเนินการต่อไป มันต้องมันต้องดำเนินการนั่นแหละนะก็ว่าไปผิดถูกก็ว่าไปตามนั้นไม่ต้องคิดมาก อืมถึงคราว อ่ามาหลายทิศหลายทางนะครับ อ่า มันไม่แค่มีแต่เรื่องเดียวถูกไหมล่ะ เขาดูคนที่เขาร้องเนี่ยเขาจะดูก่อนนะครับ เอฟ ซี ว่าผิดถูกยังไงเขาดูก่อน ถ้าเกิดไม่ผิดเนี่ยเขาจะไปร้องเรียนมันก็ไม่ใช่สวัสดีคุณดวงใจด้วยนะครับคุณ สารินีนะครับคุณเสมือนนะครับสวัสดีครับผม เอ่อถ้าคนไม่ผิดเนี่ย คุณไปร้องเรียนเขาไม่ได้ถูกไหม นอกจากนะครับ นอกจากเขาผิด อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเขาตีกลับนะ แล้วก็ไม่ผิดเมื่อไหร่เนี่ยเขาร้องกลับดูไม่ได้เลยนะ เอฟ ซี นะ เอาจริงๆ แต่ถ้าเขาผิดเนี่ย คุณร้องเถอะนะครับ ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้แน่นอน ก็เหมือนกับตรงนี้แหละ เออ เพราะเขามั่นใจแล้วว่ามันน่าจะเข้านะครับ น่าจะเข้าเขา เออ เขาถึงกล้าไง เออ กล้าร้องไง เพราะมันเข้าไง เพราะฉะนั้นก็ ก็อย่าไปซีเรียสมันนะ เออ อย่าไป อย่าไปวุ่นวาย อย่าไปอะไรก็สู้ไปตามนั้นแหละ ผิดถูกก็ว่าไปตามกระบวนการ ไม่ผิดเดี๋ยวก็มาแก้กันใหม่ เออ ร้องกลับได้ ใช่ไหม เออ ก็ว่ากันไปตามนั้น เขาให้ตรวจสอบ ก็ตรวจสอบสิ มันไม่ผิดก็ตรวจสอบไปสิ ถูกไหม อ่า โอ้ แล้วก็ ได้ข่าวว่าร้องไปปปงด้วยนะครับ เออ แล้วก็ปปงไม่พอนะครับ ไปสรรพากรด้วย โอ้โห เอฟ ซี สรรพากรนี่มันหนักนะ เอ็ดว่าเนี่ย เอาจริงๆ หนัก คือถ้าย้อนหลังมาเนี่ย เอฟ ซี นะ ภาษีดูไม่จืดเลยนะ เออ ถ้าย้อนหลังมาภาษีดูไม่จืดเลยนะ ถูกไหม เออ ถ้ามันรวมๆมาแล้วเนี่ย ปีปีนึงเนี่ย มียอดรายได้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันฟ้องเลยนะ ถ้ารายได้มากกว่า มากกว่าล้านแปด เออ มากกว่าล้านแปดเนี่ยมัน โอ้โห มัน มันเยอะนะ เอฟ ซี นะ บอกได้เลย คุณต้องเสีย เอ่อ มันจะกลายเป็นนิติบุคคลนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดามันก็รายได้ไม่เกิน ไม่เกินล้านแปด อ่า ถ้าเป็นนิติบุคคลก็ถือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ย มันก็ว่าไปอีก step หนึ่ง แต่ว่าถามว่าคุณเคยเสียภาษีไหมนะ โดนย้อนหลังไปดูไม่จืดเลยนะ จะบอกไว้เลยนะ อืม สรรพากรนี่เขาเอาจริงนะ งานนี้นะ เออ เขาเอาจริงนะ เพราะว่าเขา เขาไล่ได้ไง อืม เขาไล่ได้ แล้วยิ่งเงินมันอยู่ เงินมันมี มันมีจุดเชื่อมโยงของมันอยู่แล้วนะครับ เออ โยง คุณจะโยงไปไหน ถ้ามันไปทางดิจิตอลนะ โยงไปไหนเขาก็ตามได้หมดแหละ <laughs> เออ ถ้าคุณนอกจากเป็น เป็นเงินสด เออ เดินเป็นเงินสดเนี่ย เขาตามไม่ได้หรอก เขาไม่รู้เส้นทางนะ ถ้าเป็นเงินสดนะ เออ ถ้าเป็นดิจิตอลมาเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ คุณจะไปไหนล่ะ มันไปได้หมดแหละ มันมองเห็น มองเห็นสายของเงินน่ะ มันไปได้ทั่วเลย อันนี้เนี้ยตามได้ ไม่ว่าคุณจะโยกไปไหน จากไหนมาไหน จากนู้นมานี้ มันไล่ไม่หมดเลย งานนี้นะครับ เอฟ ซี ก็คงจะบันเทิงนะครับ บันเทิงเริงใจแน่นอน เอาจริงๆ ก็ต้องยอมรับสภาพเนาะ อ่า คุณนะครับ ก็ว่ากันไปแหละนะครับ ตอนนี้ก็ทิศทางสถานการณ์แย่ลงนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> เออ แย่ลงนะ เออ บิดเบี้ยวแล้วตอนนี้ กลัวแล้วนะครับ เริ่ม อ่า เริ่มมีคำตอบในใจแล้วล่ะ ว่าจะทำยังไง แล้วต่อสู้อยู่ตามลำพังด้วยเนี่ย แอดพูดได้เลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ มันหลายเรื่องไง เออ มันหลายเรื่องหลายอย่างนะครับ มันเข้าประเดประดังเข้ามาเนี่ย <laughs> ถ้าคนสติไม่มั่นคงเนี่ย มีสิทธิ์นะครับ เออ มีสิทธิ์ เออ มีสิทธิ์ อ่า ติ๊งต้องไปได้เลยนะ แอดว่านะ เอาจริงๆนะ เรื่องนี้อ่ะ มีสิทธิ์ที่จะต้องเครียดอ่ะ เกิดความเครียดเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะว่ามันหลายเรื่องไง อ่า เดี๋ยวเรื่อง อ่า ที่ทาง เดี๋ยวเรื่อง <coughs> เรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ย มาพร้อมประดังกันสี่ห้าเรื่องเนี่ย โอ้โห เอฟ ซี แล้วแต่ละเรื่องนี่ มีโอกาสเสียเงินทั้งนั้น เออ โอกาส คืออย่างน้อยๆนะ ไม่เสียเงินก็ต้องมีเสียค่าเดินทาง ค่ากิว ค่าอยู่ ค่ากิน เห็นไหม มันก็ต้องมีแหละ แล้ว เอฟ ซี ก็ต้อง ถ้าจะจ่ายก็ต้องจ่ายไปเรื่อยๆ คือไม่มีวันจบอ่ะ นอกจาก เอฟ ซี จะเป็นมหาเศรษฐีนะ <laughs> เออ เป็นเศรษฐีอะนะ เออ ถ้าเป็นเศรษฐีโอเค อ่า คุณมาลีนะครับ สวัสดีครับผม เอ่อ ถ้าเป็นเศรษฐีเนี่ยโอเคอยู่ แต่ถ้าไม่ใช่นี่ต้องถอยอ่ะ เออ คืนอยู่ก็ไม่ไหวอ่ะ หมดอ่ะ เออ มีหมดอ่ะ เออ มีหมดแน่นอน เพราะตอนนี้เขาก็คิดอยู่แล้วว่า เขาจะหาเงินจากไหนมาสู้กับเรื่องตรงนี้ดี วันนี้มันหลายเรื่องจัดมันประเด็งประดาเข้ามาเยอะแยะมากมายเห็นไหม <coughs> ก็ ก็ขายของสิ นะ เออ แอลว่าไม่มีทางเลือกก็ขายของ ขายของนะมันได้มาน้อย คือมันมีต้นทุนเนี่ย ไม่ใช่มันได้มาฟรีๆนะ เออ ได้มาฟรีๆแล้วขายของ อ่า ฟรีๆไปอย่างเงี้ย ได้เต็มๆอย่างเงี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ก็ว่าไป อันนี้เอาแค่แค่กำไรสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ ก็เอามา เอามา เอามาเดินเรื่องเนี้ย ก็ยากแล้ว ยาก แล้วได้ข่าวว่าขายของยากด้วยช่วงนี้นะ <laughs> เออ ขอขายของยากด้วย โอ้โห ไปกันใหญ่เลยงานนี้นะ มีแต่ไหลอ่ะ เออ ที่สะสมไว้นี่ไหลออก ไหลออกนะ เอฟ ซี โอ้โห มาง่าย มันก็ไปง่ายเหมือนกัน บินไป มันบินออกไปง่ายๆ เห็นไหม มันเป็นวิบากกรรมจริงๆนะ แอนว่านะ เอาจริงๆ ใช่ไหม กรรมยุติธรรมเสมอ กดให้แล้ว ขอบคุณมากครับ คุณ คุณละนานะครับ นี่แหละมันชัดเจนเนาะ คนเรานะ ก็ทำเอาไว้เยอะ เออ คุณได้มา ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจแค่ไหนยังไง ถูกไหม ตัวคุณเองเท่านั้น ถึงจะมีคำตอบ อ่า ตัวคุณเองเท่านั้นถึงจะมีคำตอบ คุณได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือไม่ ถ้าคุณได้มาไม่ไม่บริสุทธิ์ใจมันก็จะเป็นแบบนั้น อ่า เป็นแบบนั้น นี่แหละ ได้มาแล้วไม่มี ไม่มีความบริสุทธิ์ใจไง ได้มาแบบ อ่า แบบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะ มีความทุกข์ มีความสุขบนความทุกข์คนอื่น อ่า มันต้องพูดอย่างนั้นทีเนาะ มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น อันนี้มันสาหัสมากเลยนะ อืม ที่คุณโดน ที่คุณเป็นคุณโดนเนี่ย อ่า คุณแฮปปี้นะครับ อ่า คุณโห่ร้องดีใจนะ <laughs> อ่า พอคุณสำเร็จนะ คุณทำอะไรประสบความสำเร็จ คุณก็จะโห่ร้องดีใจ แล้วก็เลี้ยงฉลองกันนู่นนี่นั่น อ่า แต่ถึงคราวตัวเองบ้าง อ่า เริ่มร้องไม่ได้ เริ่มร้องไม่ไหวครับ เริ่มบ่น เริ่มโอดครวญแล้วว่า โอ้โห ชีวิตทำไมมันแย่ขนาดนี้ ใช่ไหม เออ ชีวิตทำไมมันลำบากขนาดนี้ เออ ทำไมมันวิบากกรรม จะไปโทษใครไม่ได้หรอก เอฟ ซี เรื่องนี้ แอดว่านะ โทษตัวเอง เออ โทษการกระทำ โทษอะไร ก็บอกแล้วนะ อ่า คนอื่น คนเนี่ย เขาอาจจะไม่รู้เรื่อง อาจจะไม่เห็น ถูกไหม แต่ อ่า ผีสางเทวดาเนี่ย เขามองเห็นนะ เออ ว่า ว่าทำอะไรลงไป เอ่อ ทำอะไรไว้บ้าง เขาก็จะบันทึกเอาไว้นะครับ จดจำเอาไว้ อืม ใช่ ค่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆหมดอะนะ เราลองต้องพูดตรงนั้นนะ ค่อยๆ ค่อยๆหายไปทีละ ที ทีละอย่าง สองอย่าง ทีละชิ้น สองชิ้น ก็ไปเรื่อยๆ คือมันมีแต่ลงอะ ไม่มีขึ้นไง อ่า <laughs> ใช่ไหม เออ ก้าวบันไดขึ้นไปเนี่ย มันไม่ได้ก้าวขึ้นนะ มันก้าวลงไง ยืนอยู่กับที่แล้วก็ก้าวลง ยืนอยู่กับที่แล้วก็ก้าวลง มันก็มีแต่ลงกับลงไง ลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็ลึกลง ลึกลงไง เออ แต่ก่อนขึ้น เคยขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุด ถูกไหมล่ะ จุด จุดสูงสุดของชีวิตแล้ว ทำอะไรทุกอย่าง แม้แต่เขาบอกว่า เออ แค่จะหาเงินล้านเนี่ย ไปเอาตามกอหญ้าก็ได้แล้ว เขาว่างั้น หา เอ่อ กระดิกนิ้วแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นะ เขาเคยพูดอยู่นะ อ่า แต่นี้มัน มันไม่ง่ายแล้วนะ <laughs> เออ มันเริ่มยากแล้วนะ เออ มันไปเตะเอาตามกอหญ้านะ มันไม่มีแล้ว เตะเอาขาเจ็บเปล่าๆ เออ เผลอๆโดนเสี้ยนตำด้วย นะ เออ เจ็บด้วย ไม่ได้ตังค์อีกต่างหาก โอ้ ตายแล้ว มัน มันพูดไม่ พูดนะ มันพูดไม่ได้เหมือนเก่าเลยนะ อืม มันไม่ได้เหมือนเก่าแล้วนะครับ มันไม่มันไม่มีมาเหมือนเก่าแล้ว เงินน่ะ ไม่ใช่หาง่ายง่ายกันขนาดนั้น ถ้าก็หาง่ายเขาก็หากันหมดแล้วสิถูกไหม เออคนเราไม่ต้องทำอะไรนั่งกินนอนกินอยู่เฉยๆก็ได้แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้น